ตรงนี้เขาจะทำพิธีเรียกขวัญ ข้าวนะครับ
ไปเอาใส่เนาะอ่าโอเค เวบีเวบีอะไรเอ้หายไปเลยหายไปเลย เวเวอบีอะไร ฮะ ไปที่เราบอกครับ
เป็นพิธี เรียกขวัญข้าว
ธงยังไม่หมดนะธงยังมีอยู่ใครที่จะถือธงก็พา
ก็เบือกันลานก็เบือกันลาน
ยกไปเลย โอเคไปเลยอ่ะครับผมแล้วก็อ่าอะไร ชูขอชูขอธงชาติมีอยู่ธงชาติมีอยู่เอาเลยธงชาติใครจะถือธงชาติเอาถือได้เลย ไปที่ก็ไปที่หน้ามงก
ก็เบือกันละแต่กว่าดอกก็เบือกันละ
ได้เลย
เรียกขวัญข้าวไม่รู้เขาจะทำพิธีแบบไหนตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันอยู่ ตอนนี้กำลัง เป็นพิธีเรียกขวัญข้าวนะครับ เขาจะไปแห่มาก่อน แห่มา
ไปไปลงมาได้ดีเนาะ
คุโมคุโมคุโม
เขาน่าจะไปแห่มาก่อน
แม่แม่ดิ
น่าจะไปแห่
เอามือนี่ดินี่แหละ เอามือดินี่อ่ะเอามือดินี่ เอามือนี่อ่ะ มือดิแม่แม่แม่ รอชุดเนาะ
ตอนนี้เขาจะมีพิธีแห่นะครับ เขาจะมีพิธีแห่มา ก็แห่มาแล้วก็จะมาเรียกขวัญเข้านะครับ มาดูบรรยากาศสักหน่อย เป็นการเรียกขวัญเข้าครับว่า เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เขาแห่เข้ามาใน ที่เขาจะทำพิธีแล้วนะครับ เขาจะทำพิธีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะทำพิธีกันแบบไหน เป็น ดูบรรยากาศนะครับ เขาจะเวียนรอบตรงนี้ก่อนนะครับดูเหมือนประมาณนั้น จะเป็นการแห่อะไรสักอย่างนี่แหละ บรรยากาศ ถ้าเรารู้เรื่องน่าจะสนุกอยู่นะ บรรยากาศ น่าจะเวียนสามรอบนะครับดูแล้ว ตอนนี้เขามาที่ปะรำพิธีแล้วนะครับ เขาเข้ามาแห่สามรอบแล้วก็มาที่ปะรำพิธี เราก็มาดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างเราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นอ่า เป็นการเรียกขวัญข้าวนะครับ เขาบอกว่าเป็นการเรียกขวัญข้าว
มาพ่อกับผู้ไหม มาท่าตะพู มาท่าตะพูได้ผือ
อาจจะ ไม่ตลอดนะครับเพราะแบต น้อย power bank สำรองนะครับ อันนี้กำลัง ดูเขากำลังทำพิธีนะครับ ไม่แน่ใจว่า
ด้วยการเรียกขวัญเข้าเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับเป็นยังไง
ไปวิตาคุณอาภู ไปวิตาคุณอา ไปวิตาภู จะโยจะโย เวจะโย
นี่น่าจะเป็นพิธีเรียกขวัญข้าวนะครับ โอเคอันนี้ซอสก็เบื่อกันลายอย่างนี้กันมันตัวเนาะ
โอ้มึงทอแค่ทายโอ้มึงมาแค่ทายโอ้มึงแค่ทายโอ้มึงผ่าแค่ทาย โอ้ว่าลูกชาวไล่ชาวเลย ว่าทุชอนในพื้นที่เนี่ยเราล็อกเนี่ยนะผมนี่ไอ้โยในทางก็โยถ้าเอาแต่ผมถ้าเอา โอ้ผู้ใดดีไม่ได้ละนั่นมีผู้ที่กูโยถ้าเอาก็ผู้ใดดีถ้าเอาก็ถ้าเอาโลถ้าเอาโลถ้าเอาคู่ถ้าเอาคอถ้าเอาทองถ้าเอาท่อเออผมว่าจูแรกก็ไทยโอ้ก็ไทยชูดีจีก็ไทยชูเดียโทก็ไทยชูเดียดีก็ไทยชูเดียช่อก็ไทยทองดีก็ไทยทองเดียช่อ
ฉลองแล้วก็
อันนั้นก็ยังนกูดีกว่าดีอย่างเนาะถ้าเอาคู่ผู้เล่สมมติจูแรกก็ไทยโอ้ผู้ดีดีกูว่าดีพี่พี่เราแค่ไทยยา ผู้ดีดีกูว่าดีพี่พี่เราแค่ไทยยา ผู้ดีดีกูว่าดีพี่พี่เราแค่ไทยยา ผู้ยาตะโกผู้ยาตะโก ผู้ยาตะโก
งานมีวันนี้ครับวันเดียว
พี่เอ้ยอยู่เนาะผู้ดีเราได้มีที่โอ้ถ้าเอาสามีเนี่ยผู้ดีก็เอาก็ผู้ดีเลี้ยว ผู้ดี
ความหลากหลาย
ผู้เวทีโอ้ โกชนา โอเลโกชนา โกชนามุราดีมาลีมุยมาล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 า มาดีทองเพ
บ้านเรา
เพลสาวมาเลวีเลทองเพลลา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  มาดีทองของทองบาพระสาวโกลายาเสียพระสาวโกลายาเสียมาดีทองของทองบา พุทธสังพุในทองนอปารุยเชตุหาดีโอปารุยเชตุหาดีโอพุทธสังพุในทองนอลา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  โกลายาภูเวทีในทางโยบาชวีในทางโยบาชวีโอโกลายาภูเวที ลาลา ภู นา ภูเวที โอ ชนา โอเลโกชนา โกชนา ลาลาลา มีทุเรียผู้ชีในทาง ลาลา
没有来趟上来趟上，老个啊，修来不都都会啦，没有来趟上来趟上，啊，放不啊哦。
นี้พิธีเรียกขวัญเขาน่าจะจบแล้วนะครับ พอสุดท้ายเขาก็จะอ่า กินข้าว กับข้าวคนละคำคนละคำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าพิธีนี้เป็นยังไง อ่า เดี๋ยวก็จะมีพิธีต่อที่บนเวทีนะครับ เราจะไปดูพิธีตรงบนเวทีตรงนั้นก่อน ก็คนที่มาร่วมพิธีเขาจะกินคนละคำสองคำประมาณนั้นนะครับ ครับ เดี๋ยวน่าจะมีพิธีบนเวทีต่อนะ